สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้ let's นะคะ การใช้ let's นะคะ let's ย่อมาจากคำว่า let's us นะคะ let's us ซึ่งคำว่า us นะคะ แปลว่าพวกเรา ก็คือหมายถึงพวกเราไปทำอะไรกันสักอย่างนะคะ กันเถอะนะคะ เป็นการเชิญชวนว่าชวนกันไปทำอะไรสักอย่างกันเถอะนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะคะ การใช้ let's นะคะ จะมีโครงสร้างก็คือคำว่า let's นะคะ และตามด้วย infinitive verb นะคะ ก็คือคำกริยาช่องที่ 1 นะคะ เช่นคำว่า let's go นะคะ let's go แปลว่าไปกันเถอะนะคะดูจากรูปภาพนะคะ ก็คือกำลังอ่านหนังสือใช่ไหมคะ ถ้าเราจะชวนกันไปอ่านหนังสือเราจะใช้ประโยคว่า let's read อ่านกันเถอะค่ะ let's draw draw แปลว่าวาดรูปนะคะ let's draw แปลว่าวาดรูปกันเถอะ let's count count แปลว่านับนะคะ let's count ก็เลยแปลว่านับกันเถอะ let's eat let's eat แปลว่ากินกันเถอะ let's write let's write แปลว่าเขียนกันเถอะนะคะ let's sing let's sing แปลว่าร้องเพลงกันเถอะนะคะ let's run let's run แปลว่าวิ่งกันเถอะทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ รูปภาพแรกนะคะ รูปอ่านหนังสือนะคะ ก็ตรงกับคำว่าอะไรคะนักเรียน ตรงกับคำว่า let's read นะคะ let's read แปลว่าอ่านกันเถอะนะคะ รูปภาพที่2วาดรูปนะคะ วาดรูปตรงกับคำว่า let's draw นะคะ let's draw แปลว่าวาดรูปกันเถอะนะคะ และรูปภาพที่3นะคะ รูปภาพที่3ตรงกับคำว่า eat นะคะ let's eat แปลว่ากินกันเถอะนะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่อง let's กันไปแล้วนะคะ เราก็มา let's do homework นะคะ เราก็มาทำการบ้านกันเถอะนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 34 นะคะ ให้เขียนคำว่า let's นะคะ แล้วคำกริยานะคะ ตามรูปภาพนะคะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย